เข้ากลยุทธ์กันแล้ว
อืม
นะครับ ก็คือคำถามคือ indicator เยอะมากเลยนะ ในปัจจุบันมีตั้งร้อยกว่าตัว
ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วก็มีทั้งเล่นระยะสั้น ระยะยาวหรือเล่นเป็นกินแบบว่าเป็นโมเมนตัมหรือเล่นเป็นเทรนด์เนี่ย มันก็ต่างกันเยอะแยะมากมายทำ
คือคือไอเดียของเราสองคนเนี่ยสำหรับคอร์สมือใหม่พื้นฐานเนี่ยซึ่งเป็นคอร์สเริ่มต้นเนี่ยเราพบว่าหลังจากที่ทุกท่านเข้าใจเรื่องบริหารพอร์ต
ครับ
ทุกท่านที่ดูกราฟกันมาตลอดเนี่ยสำหรับมือใหม่เนี่ยก็ควรจำเป็นต้องรู้เรื่อง indicator ก่อน
อ่ะถูกต้องครับ
อ่าแล้วใน indicator เนี่ยก็จะมีเรื่องของ indicator เล่นสั้นกับเล่นยาว
ครับผม
หรือภาษาชาวบ้านคือเล่นแบบ trend following หรือเล่น swing trade
อืม
จุดประสงค์ของเราคือว่าในสัปดาห์นี้เราเน้น trend following
ใช่ครับ
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะเน้น indicator ที่เป็น swing trade สั้นๆ
เล่นสั้นๆและอ่า
จุดประสงค์ของเราก็คือว่าเพื่อให้ทุกท่านได้ได้เข้าใจ indicator สำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้จัก indicator เลย
ครับ
แล้วหวังว่าพอทุกท่านได้เข้าใจทั้งสองคอร์สสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้า จะได้นำสอง indicator มา mix กัน แล้วแบบบริหารจัดการพอร์ต
เพราะท่านจะมีสองกลยุทธ์นะ
ท่านจะได้มีสองกลยุทธ์เป็นอย่างน้อยๆอ่าซึ่งวันนี้ก็จะเป็น
อืม เรื่องของ RSI
RSI Trend Following
นะครับ ผมผมพูดแบบคอนเซ็ปต์คร่าวๆ ผมว่านักลงทุนหลายคนเนี่ยเคยใช้มันมาก่อน แน่ ๆ แหละ
เขาอาจจะงงว่าทำไมเรา RSI มาสอน Trend Following
อ่าเออเขาบอกว่าเป็นโมเมนตัมนี่นะ
เออ
ทำไมเป็นเทรนได้เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นเทรนได้ยังไงนะครับ
อ่า อืม อืม
ก็คอนเซ็ปต์คร่าวๆของ RSI เนี่ยก็คือเป็นโมเมนตัมเนาะ
ครับ
แล้วก็วิธีใช้เนี่ยมีหลายแบบ
อืม
บางคนบอกว่ารบกวนคุณเอกเปิดตัวของ RSI ได้ไหมครับ
ได้เลย ได้เลยอ่า มาเลย
อ่า
มาที่จอผมเลย
โอเค บางคนบอกว่าใช้เป็น bullish bearish divergence ไหมหรือบางคนบอกว่าใช้เป็นการเบรกของ
อ่า
RSI ได้หรือเปล่า ก็ได้เหมือนกัน
อ่า อ่า
หรือว่าจะเป็น overbought oversold แล้วคุณเอกมีมุมมองของ RSI เนี่ยใช้ยังไงได้ดีที่สุดครับ
โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่ Indicator RSI เข้ากับในโปรแกรม CAF เอ็ม ที โฟร์ แล้วกัน
ครับผม
ท่านไหนที่ยังไม่เคยใช้นะครับ ลองไปดูคลิปวิดีโอที่สอนพื้นฐานการใช้งาน แต่ใครที่พอล็อกอินไปแล้วเปิดกราฟไปแล้วเนี่ย วิธี add indicator เข้าไปนะครับ ก็กด insert ได้เลย
ครับ
เลือกมาที่คำว่า indicator แล้วเลือกมาที่ มันก็มี indicator ให้เลือกมากมายหลายอันเลยนะครับ มีทั้ง oscillator มีทั้งหลายแบบ แต่ RSI จะอยู่ในหมวดที่เป็น oscillator
ครับผม
นะครับ ซึ่งในหมวด oscillator ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีมากหลายอัน แต่วันนี้เราเป็น RSI
ครับ
ก็คลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ ในแง่ของ RSI เนี่ยก็จะมีค่า setting อยู่ไม่กี่ตัว เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวมาอธิบาย
เดี๋ยว
setting
ผมขอย้อนกลับไปนิดนึงครับเพื่อบางคนยังไม่ได้มีเอ่อโปรแกรม
อืม
เอ็ม ที โฟร์ ในคอมตัวเอง
ครับ
คำถามคือผมไปโหลดที่ไหนได้บ้าง
ครับ โอเค ถ้าสมมุติไปโหลด เอ็ม ที โฟร์ ใช่ไหม
อืม
คุณสามารถมาดาวน์โหลดที่หน้าเว็บไซต์
คือก่อนแข่งคุณก็สามารถเข้ามาพอร์ตจำลองได้ก่อนนะ
ถูกต้อง
นะครับ
เข้าไปในหน้าเว็บไซต์ของของ CF ก็ได้ หรือมาที่เว็บของผมก็ได้ก็
ครับผม
ดับเบิลยูดับเบิลยู
ได้ครับ
ดับเบิลยู ดอท ท็อปเทรดเดอร์
ก็สามารถเข้าได้สองเส้นช่องช่องทางนะครับ
ดอทซีโอดอท
ก็คือเป็น
ทีเอช
อ่ะเว็บไซต์ของ Top Trader ก็ได้นะครับหรือเป็น
ใช่ครับ
CAF ก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวรบกวนทีมงานนะครับ มีลิงก์ที่ลง เอ็ม พี โฟร์ ไว้ข้างล่างได้ไหม ตรงคอมเมนต์นะครับ อ๋อ ลิงก์ที่โหลดโปรแกรม เอ็ม พี โฟร์ ไว้ในเครื่องอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาส่งให้ก็ได้
อ่ะ
โอเค
คราวนี้พอเข้ามาในเว็บของ Top Trader ปุ๊บเนี่ยโหลด เอ็ม ที โฟร์ ก็เลื่อนมาที่คำว่า Product เลย
ครับผม
แล้วเลื่อนมาที่คำว่า MetaTrader โฟร์ สำหรับ TFEX
ครับ
แล้วก็เป็น Windows Terminal ทำตามหน้าจอผมได้เลย แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ ก็จะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ โปรแกรมนี้เลย เอ็ม ที โฟร์ Terminal ก็ดาวน์โหลดแล้วก็กด install ประมาณไม่เกิน
ครับ
ห้า นาที เครื่องมือเทรดเจ๋งๆ อันนี้ก็จะฝังอยู่ในคอมพิวเตอร์คุณแล้ว ใครที่อยากจะมาดูวิดีโอเกี่ยวกับคู่มือการใช้งานนะครับ สามารถใช้เว็บนี้แหละ ณ ตอนนี้แหละ แล้วก็เข้ามาอ่านดูได้ว่ามันใช้งานยังไงนะครับก็จะมีวิดีโอตรงนี้สอนอยู่
อืม ครับผม
นะครับมีวิดีโอสอนอยู่เหมือนกันนะครับ หรือถ้าใครเป็นแนวแบบเป็นแนวแบบชั้นเป็นแนวแบบ Manual Trade ก็กดเข้ามาตรงนี้เลย ก็จะบอกเลยว่าถ้าคุณเป็น Manual Trade เนี่ย step by step ต้องเป็นยังไงบ้าง
ครับ
แต่ถ้าคุณเป็น Robot Trade step by step เป็นอะไรบ้าง ก็มันก็จะมีไล่ step ของแต่ละพฤติกรรมการใช้งานนะครับ เป็นอย่างนี้ คราวนี้พอท่านนะครับแต่ละท่านเนี่ยได้ install และ login เป็นเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นหน้าจออย่างผมนี่แหละ
อ่า
แล้วก็จะได้มา add indicator กัน
ครับ
นะครับ
อ่ะ มาต่อที่ RSI นะ
เดี๋ยวผมจะลอง add indicator RSI ให้ดูนะครับ ก็จะอยู่ในหมวด oscillator ก็เป็น RSI ขอยังยังไม่พูดถึง setting ก่อนแล้วกัน ขอ add ให้ดูก่อน
ครับ
อ่ะ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ ถามว่าถามว่า zoom out จากกราฟออกมาเนี่ย ถามว่าตัว RSI เนี่ย ณ ตอนนี้เนี่ย ผมลองเปิด Relative Strength Index บนหน้าจอเนี่ย ของ Time Frame เอส สิบ เอ็ม ยี่สิบ เนี่ย วันนี้เนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ Time Frame เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง นาที
ครับผม
นะครับหนึ่งนาทีก็หมายความว่าอะไร หมายความว่าทุกๆ แท่งเทียน ทุกๆ แท่งเทียนหนึ่งแท่งเนี่ย ก็จะเป็นแท่งเทียนของ หนึ่ง นาที ก็คือมีการนำ Open High Low Close ของในช่วง หนึ่ง นาทีนั้นมาพลอตเป็นกราฟออกมา
อืม
แล้วตัว RSI ก็เข้ามาคำนวณออกมาว่าค่า Relative Strength Index หรือค่ากำลังของมันเนี่ยเป็นยังไงแล้วนะครับ คราวนี้ก็จะเห็นว่าอะไรก็เห็นว่าโดยธรรมชาติเนาะน้องฮั่นเนาะ
ครับผม
RSI เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกราฟเนาะเพราะว่าอย่างกราฟเนี่ยถ้าซูมเอามาให้เห็นชัดเนี่ยอย่างกราฟเนี่ยมันเกิดเทรนขาลงใช่ไหม
ใช่ครับ แต่ RSI ก็ยังเป็นโมเมนตัมแบบปกติเนาะ
อ่าสมมติมันเกิดเทรนขาลงอย่างนี้มาเนี่ย RSI มันก็มีการขึ้นลงขึ้นลงแกว่งแกว่งโดยธรรมชาติแล้ว RSI
อืม
คนส่วนใหญ่ก็มักจะใช้ในเก็งในกรณีของการแกว่งหรือเล่นสั้นๆอ่าหรือเล่นสั้นๆนะแต่ซึ่งในการเล่นสั้นๆนะก็มีหลายกลยุทธ์นะ
อ่า ครับ
มีหลายกลยุทธ์ เราจะลองมาเล่ากลยุทธ์แบบ run trend ไหมหรือลองเกริ่นเล่นสั้นก่อนไหมว่าเป็นแบบไหน
อ๋อถ้าถ้าเล่นสั้นบางคนก็มีบอกว่าถ้าเบื้องต้นเล่นสั้นๆนะครับ ก็จะมีบางคนใช้ในเรื่องของ RSI ที่ ห้าสิบ เป็นตัวตั้งหลัก
อือฮึ
ว่าถ้าเกิดว่าเหนือกว่า ห้าสิบ เป็น sentiment เชิงบวกนะ
ครับ
แล้วต่ำกว่า ห้าสิบ เนี่ยก็เป็น sentiment เชิงลบ
ครับ
หรือที่เมื่อกี้พูดว่า bullish bearish divergence เนี่ย อันนี้ก็เล่นสั้นเหมือนกันเพราะว่าจะเกิดสัญญาณบางอย่าง
ครับ ครับ
ที่ทำให้มองว่าราคาจะปรับขึ้นหรือปรับลงใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็การเบรกสมมุติแท่งที่ท่านเห็นคือตรงนี้นะครับ คือถ้ามันเบรกอย่างเงี้ยแน่นอนว่ามีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงค่อนข้างแรง
อืม
แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน
อืม
นะครับ แล้วคุณเอกมีมุมไหนบ้างครับ
โอเค โอเคสำหรับผมเนี่ยสำหรับผมเนี่ย ในแง่ของ RSI เนี่ย ปกติแล้วธรรมชาติของ RSI นะครับ ธรรมชาติของมันก่อนนะครับ ธรรมชาติของ RSI เนี่ย ถ้าดูจากจอกราฟของผมนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวผม zoom in เข้ามาให้เห็นนิดนึง ยกตัวอย่างที่มันมีการแกว่งกันหน่อยอ่ะถ้าดูจากจอกราฟของผมเนี่ย ก็จะเห็นว่าลักษณะของเขาเนี่ย
ครับผม
ดัชนีอ่ะลองดูเส้น mark ของผมนะฮะ ดัชนีมันถูกทุบลงมาใช่ไหม
ครับ เพราะ
กำลังของ RSI เนี่ยมันก็จะลดลงมาตื้อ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 ตามราคากราฟนะครับ
อืม
ลงมาแบบนี้ หลังจากนั้นพอดัชนีถูกดันขึ้นไป ดันขึ้นไปกำลังมันก็สูงขึ้นตื้อขึ้นมา ดัชนีถูกทุบลงมาอีกกำลังมันก็ลง ดัชนีดันขึ้นไปกำลังก็ขึ้น แกว่งอย่างนี้ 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 หลายคนอาจจะคิดว่า เอ้า ถ้างั้นก็ทำเงินง่ายเลย
อืม
ก็ในเมื่อมันลงมาปุ๊บ
คือเล่นตาม
เดี๋ยวมันก็ขึ้น มันพอมันขึ้นไปถึงจุดข้างบนปุ๊บ เดี๋ยวมันก็ลง เพราะนั้นข้างล่างเนี่ยก็เปิด long ข้างบนเนี่ยขึ้นไปเยอะปุ๊บ เดี๋ยวก็เปิด short หลายคนจะคิดว่า เฮ้ยมัน
มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะ
มัน มัน มันอย่างนี้มันจะง่ายไปหรือเปล่าอ่ะในความเป็นจริงเนี่ยเทรดเดอร์มือใหม่
อืม
ย้ำนะว่าเทรดเดอร์มือใหม่ หลายคนคิดว่าง่ายอย่างนั้น
ใช่ครับ
หลายงานหลายคนคิดว่าง่ายอย่างนั้น ต้องอธิบายว่าจุดอ่อนของการใช้ indicator เนี่ยนะครับ หลักๆเลยเนี่ย หนักๆเลยเนี่ย มีอยู่สองจุดอ่อน
ยังไงบ้างครับ
ไม่ว่าจะเป็น indicator ตัวไหนก็ตาม อันแรกเลยนะครับ อันแรกเลยเนี่ยต้องอธิบายอย่างนี้ว่าตัว RSI เนี่ย indicator แต่ละ indicator ไม่ใช่ว่าแค่ RSI RSI อย่างเดียวเนี่ย มันก็ถูกพัฒนามานะครับ ถูกพัฒนามาให้เหมาะสมกับสภาวะตลาดแต่ละแบบ
อืม
แต่ละแบบ นั่นหมายความว่า RSI เนี่ย สมการ RSI เนี่ยจริงๆแล้วทุกคนไปหาดูได้นะ เข้า Google เนี่ยมีเยอะแยะมากมาย
ใช่ครับ
พวก indicator พวกเนี่ยค่อนข้างจะเป็น คลาสสิกอะ เป็นคลาสสิกคือมันถูกพัฒนามา สามสิบ กว่าปีแล้วยี่สิบ
ทำมานานแบบ
ทำมานาน ผมเรียกว่าคลาสสิกแล้วกัน
อืม
indicator เนี่ยไม่สามารถ predict อนาคตได้นะ
ครับ
ไม่สามารถเป็นเทพเจ้าที่จะ predict อนาคตได้ มันเป็นเพียงแค่พยายาม
ค่าค่าบางอย่างที่บอกเรานั่นแหละ
บอกแนวโน้ม
ใช่ครับ
อย่างตัว RSI เนี่ยบอกแนวโน้มของกำลัง
อืม
ของกำลัง ซึ่ง จุดอ่อนของเขาเนี่ยก็คือเมื่อไหร่ที่ตลาดเกิดเทรนด์ เพราะว่ามันถูกพัฒนามาสำหรับเล่นสั้น swing trade
อาใช่ครับ
แต่เมื่อไหร่ที่ตลาดเกิดเทรนด์เห็นไหมฮะ เกิดเทรนด์ลงนานๆเนี่ย ของเราเป็นไง ถ้าเล่นเดี๋ยวก็แทงขึ้น เดี๋ยวก็เปิด long เดี๋ยวเปิด short เดี๋ยวเปิด long เปิด short มันก็แกว่งอยู่อย่างนี้นะ มันก็แกว่งอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าถ้าตลาดนะครับ เกิดแนวโน้ม RSI ก็จะไม่ perform
อืม
อาจจะเกิดการขาดทุนเยอะ หรือทำให้คุณติดออเดอร์ เพราะว่าบางทีมันก็แกว่งไปแกว่งมา
ครับ
อ่ามันทำให้คุณไม่สามารถลากรอบได้สุด
ไม่เหมือนเป็นพวก เอ็ม เอ ซี เอ่อเป็นเหมือนพวก เอ่อ เอ็ม เอ
อ่าถูกต้อง
ถ้าเอ็มเอ จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ถูกต้อง อีกอันหนึ่งนะครับ เพราะนั้นจุดอ่อนของ RSI เนี่ย ของ Indicator และแต่ละตัวเนี่ย มันเหมาะกับแค่บางสภาวะตลาด
ครับ
อย่างถ้าคนที่เล่นแบบ คนที่เล่น ลงมาเนี่ย
ซื้อด้านล่างนะครับ
กำลังลงมาเยอะๆ เปิด long ขึ้นไปกำลังขึ้นไปเยอะ เปิด short เนี่ย เล่นแบบ swing trade เนี่ย ก็จะกลยุทธ์เหล่านี้ก็จะไม่เหมาะกับเมื่อเกิดเทรนด์
ใช่ครับ
อ่า ข้อเสียอันหนึ่ง ซึ่งเป็นข้อเสียมหาศาลเหมือนกัน ก็คือว่า บ่อยครั้งเทรดเดอร์มือใหม่ ไม่รู้ว่า ควรจะต้อง setting ค่าพารามิเตอร์ของ RSI ค่าเท่าไหร่
อืม
ถึงจะเหมาะสม กับ time frame นั้นๆ
ครับ
กับสภาวะตลาด แบบนั้น
หรือแบบที่เขาเล่นด้วยนะ
หรือจริตที่เขาเล่นด้วย
อืม
เทรดเดอร์ไม่รู้เพราะว่าอะไร เพราะถ้าคุณ setting ผิดนะครับ เช่นยกตัวอย่างนะตอนนี้นะครับณตอนนี้เนี่ย
อ่ะ
ผมผมกำลังเข้าสู่เรื่องว่า Relative Strength Index เนี่ย ซึ่ง นิยามของมันคือกำลังของราคาเนี่ย มันมีค่าค่าพารามิเตอร์หลัก ๆ เป็นอะไร
ครับ
นะครับ ผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ ผมคลิกขวาที่ RSI ปุ๊บเนี่ย ค่าพารามิเตอร์หลัก ๆ ของเขาเนี่ย ในกล่องพารามิเตอร์เนี่ยจะมี period period หมายถึง จำนวนแท่งเทียนย้อนหลัง ที่จะใช้คำนวณ
กี่วันอืม
ตัว กำลังของ RSI นั้นนะฮะซึ่งขึ้นอยู่กับ time frame ที่คุณใช้
ครับ
ถ้าคุณใช้ time frame หนึ่ง นาทีอย่าง เอ็ม หนึ่ง ของผมเนี่ย แล้วผมใส่ค่า period เป็น สิบ นั่นหมายความว่า เขาก็จะคำนวณย้อนหลัง
สิบนาที
สิบแท่งเทียน
ใช่ครับ
แต่ถ้าคุณดันเลือกเป็น time frame day แล้วใส่เลข สิบ ก็คือคำนวณย้อนหลัง สิบ วันนั้นขึ้นอยู่กับว่า คุณจะใส่ค่า setting อะไร
อืม ใน time frame
ในแต่ละ time ในแต่ละ time frame
ครับผม
เพราะนั้นนี่คือตัวแปรที่หนึ่งแล้วที่คุณจำเป็นต้องรู้แล้วว่าเป็นยังไง อันที่สองก็คือการประยุกต์ว่า apply ให้การคำนวณ
อืม เอาอะไรมาคำนวณ
แท่งเทียนย้อนหลังนั้นน่ะเอาค่าอะไรมาคำนวณ
ครับ
ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะใช้มักเป็นราคา close ที่เป็นมาตรฐาน อีกอันหนึ่งที่เป็นพารามิเตอร์หลักก็คือเรื่องของ level อ่า level
ว่าจะ overbought oversold ยังไงใช่ไหมครับเนี่ย
เนื่องจากว่า Relative Strength Index เป็นเรื่องของการหากำลังพลังของการเปลี่ยนแปลงราคา
ครับ
ว่ามันถูก drive มีคนซื้อขึ้นเยอะหรือยัง ปรื๊ดขึ้นมา RSI ขึ้นมาหรือยัง หรือมันถูก drive ลงมา ราคาไหลลงมาแล้ว RSI มันไหลลงมาหรือยัง เรื่องของกำลังเนี่ยมันก็เลยมีต้องมีจุด mark กันนิดนึง
อืม
ว่าจุดไหนเนี่ยของกำลังที่เราเรียกว่า overbought ก็คือซื้อเยอะแล้วแหละ ในสายตาของเรา
ครับ
ในการวิเคราะห์ของเรา หรือจุดไหนที่เราเรียกว่าจุด oversold ก็คือขายกันมาเยอะแล้วแหละ
อืม
ฉันอยากจะเข้าไปสวน ซื้อกันมาเยอะแล้วแหละ ฉันอยากจะเข้าไป short อย่างนี้ เพราะฉะนั้นคุณก็สามารถมาตั้งเลเวลได้ สมมุติว่าณตอนนี้ผมขอเปลี่ยนเลเวลแล้วกัน
อ่ะ
อยู่ๆสมมุติผมเปลี่ยนใจเปลี่ยนเลเวล ถ้ากำลังของ RSI เนี่ยที่เรียกว่าขายเยอะๆเนี่ย แล้วถ้าที่เราเรียกว่า oversold เนี่ย ผมตั้งเป็นสัก สามสิบ แล้วกัน
อ่ะ
เลเวลที่สามสิบ
นะครับ
ส่วนถ้าเป็นจุด overbought ซื้อกันมาเยอะๆกำลัง RSI พุ่งขึ้นมาสูงเนี่ย
ครับ
ผมเรียกว่า เจ็ดสิบ แล้วกัน
อืม
แล้วขอพารามิเตอร์ period เนี่ย เปลี่ยนค่าหน่อย เป็นคำนวณทุกๆ สิบ นาทีอย่างนี้
อ่ะ ก็คือใช้ใน time frame ตัวของ day อ่ะในหนึ่งนาที
อ่าสมมติว่าเป็น เอ็ม หนึ่ง เนี่ยนะ
อืม
สิบ นาที ลองกดโอเคที่เป็นยังไง
ครับ
ปุ๊บ ก็จะกลายเป็นอย่างนี้แล้วนะ
อ่า
ค่าก็จะมีการคำนวณเปลี่ยนแปลงไป เพราะนั้นก็จะเห็นว่ามันก็จะค่อยๆฟิตขึ้นนะครับ ฟิตขึ้นกับการแกว่งของกราฟนะครับ เพราะนั้นถ้าคนที่เล่นแบบ swing trade ก็จะเห็นเลยว่า ลงมาจุด oversold ตรงนี้อ่าสมมติอาจจะเปิด long ขึ้นไปตรงนี้อาจจะเปิด short หรือไงนะ ก็จะเห็นว่ามันก็จะ fit ขึ้น fit ขึ้น ฟิตขึ้นแบบนี้นะ
ครับผม
แต่แน่นอน ถ้าตลาดเกิดแนวโน้ม เราก็จะไม่ได้ลากรอบนั่นเองนะครับ ไม่ได้ลากรอบนั่นเองอ่าคราวนี้ถามว่า แล้วตัวผมเนี่ยวันนี้ที่จะมาเล่าให้ฟังเนี่ย เกี่ยวกับ RSI เนี่ยทำไมเราถึงมีมุมมองว่า RSI เอามาใช้ใน Trend Following
อ่า
แล้วมันใช้ยังไง
ใช่ครับ อ่ะ
อ่ะโอเค
ผมมาเริ่มเลยได้ไหมครับว่าใช้ยังไง
ได้เลยได้เลยสำหรับสำหรับรอบนี้นะครับ ไม่ได้คิดจะมาตีแสกหน้าทฤษฎีตามหนังสืออย่างใดนะ
ครับผม
แต่แค่พยายามให้เทรดเดอร์มือใหม่ ลองคิดต่างจากคนส่วนใหญ่นิดหน่อย
เพราะถ้าเกิดคิดเหมือนกันกำไรก็เท่าเดิมนะ
อ่าเพราะว่าเพราะว่าถ้าคนส่วนใหญ่อ่ะ
อืม
ก็เราก็รู้อยู่แล้วทั้งประเทศก็ดูกราฟ price time chart ก็มีคนไม่น้อยที่ใช้ RSI แล้วถ้าพวกเขาใช้เล่น swing trade ทำไมเราลองไม่เปลี่ยนแนวคิดมาใช้เล่นแบบ trend following
อา
อ่ะจริงๆแล้วแนวคิดของการเอา RSI มาเล่น trend following เนี่ยนะครับ มีแนวคิดที่ง่ายๆ คือแบบนี้ครับ คืออย่างนี้คือ เมื่อไหร่ก็ตาม ที่ค่ากำลังของ relative strength index นะครับ ต่ำกว่าจุดที่มองว่า oversold
อ่ะก็คือต่ำกว่าในที่นี้คือ สามสิบ
ก็คือมีการทุบลงมาแรงๆนี่แหละ แล้วต่ำกว่าถึงที่จุด oversold เนี่ย
ครับ
นะครับ ซึ่งจุด oversold ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรากำหนดไว้เท่าไหร่ ในกราฟของผมก็จะยกตัวอย่างเป็น สามสิบ เนี่ย
ครับ
ให้เรามีการเขาเรียกว่า follow short
อืม
follow short เพราะเราจะเล่นไหลตามเทรนนี่ นั่นหมายความว่าอะไรแนวคิดง่ายๆ แนวคิดก็คือว่า ใน time frame เล็กๆเนี่ย ใน time frame เล็กๆเนี่ย มีใครก็ไม่รู้ ขายกันมาเยอะเหลือเกิน จนมีน้ำหนักมากจนไปถึงจุด oversold เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะมีโมเมนตัมที่จะทำให้เกิดเทรนด์เกิดขึ้นได้ ก็จะเป็นแนวคิดนี้
ครับผม
หรือกรณีที่ ถ้า ปรากฏว่าดัชนี relative strength index หรือกำลังของราคาเนี่ย ทะลุ ถึงจุดที่เรากำหนดไว้ว่าเป็นจุด overbought แล้วเนี่ย ให้ทำการ follow long
อืม
เปิด run trend ไป เพราะโดยธรรมชาติแล้วถ้า relative strength index ทะลุขึ้นมาถึงจุด overbought ดัชนีราคามันจะต้องมีการถีบตัวสูงขึ้น ก็มองว่ามีคนหลายคนใน time frame นั้น เชื่อว่าดัชนีต้องไปและจนถีบราคาให้ขึ้นไปจน RSI ถึงทะลุ overbought
ครับ
เราก็คิดว่าจะมีโมเมนตัมไปต่อ เกิดเทรนขาขึ้น ก็จะเป็น follow long อ่า
ครับผม
ก็จะเป็นการเล่นสวนตรงข้ามกับ
ปกติ
ตำราทั่วไป
อ่าโทษครับ โทษทีครับอืม
อ่า ตำราทั่วไปนะฮะตำราทั่วไป ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย หัวใจสำคัญ จึงอยู่ที่ว่า เราจะสามารถ setting ค่า ตัว relative strength index เนี่ยนะครับ ควรจะเป็นค่าเท่าไหร่
อืม
และจุด overbought oversold เนี่ย ควรจะเป็นค่าเท่าไหร่ล่ะ
อืม ถึงจะเหมาะกับการใช้กลยุทธ์ดังดังกล่าวใช่ไหมครับ
ถึง ถึงจะเหมาะกับการใช้กลยุทธ์ดังกล่าว จริง ๆ แล้วในแง่ของการ setting ค่าเหล่านี้นะครับ มันสำคัญทุกกลยุทธ์เลยอะแม้กลยุทธ์ swing trade ก็สำคัญเพราะบางครั้งเนี่ยเราอ่านตำราฝรั่งอะ เขาบอกว่าอะไร RSI ใช้ สิบสี่
อืม
day สิบสี่ วัน จุด overbought เจ็ดสิบ จุด oversold สามสิบ ผมก็อยากจะบอกว่าฝรั่งเขียนตำราเนี้ยก็มาสัก ยี่สิบ กว่าปีแล้วแหละ แล้วลักษณะพารามิเตอร์แบบนี้ค่า setting ที่เขานำเสนอแบบนี้เนี่ย มันอาจจะเหมาะกับประเทศเขาก็ได้นะ
อ๋อเหมาะกับหุ้นในประเทศเขา
<laughs> มันอาจจะเหมาะกับงานวิจัยของเขา
อืม
แต่มันก็ไม่อาจจะเหมาะกับ ตลาดที่เป็นอินดี้สไตล์บ้านเรา
อ่าใช่ครับ
อ่า หรือตลาดที่มีความผันผวนสไตล์แบบบ้านเรา หรือบางครั้งมันก็ไม่ได้อาจจะเหมาะ กับ time frame ที่เราเล่นอยู่
อืมเขาอาจจะใช้ day ก็ได้
เขาอาจจะใช้ day ก็ได้ถูกไหม
ใช่ครับ
คราวนี้เทรดเดอร์จะมานั่งปรับค่าแล้วก็มานั่งโอ้เลื่อนไปดูย้อนหลัง คุณก็จะดูได้แค่ประมาณไม่กี่ไม่กี่ร้อยแท่ง
คือเหนื่อยอ่ะ
ไม่กี่ร้อยแท่ง
เหนื่อยเลยอย่างนั้น
แต่วันนี้ เรามีเครื่องมือเจ๋งๆมาแจก
ยังไงครับ
เครื่องมือนี้ชื่อว่า Relative Strength Index สำหรับ Trend Following
อ่า
แบบ Optimizer Optimization เขาจะทำการทดลองหลายหมื่นแท่งเทียนย้อนหลัง แล้วบอกคุณออกมาว่า ในพันกว่าทดลองเนี่ย ค่าตั้งค่าแบบไหน ถึงทำเงิน
อืม
ตั้งค่าแบบไหน ถึงจะดอดาวหรือความเสี่ยงต่ำๆเพื่อให้คุณได้เป็น guideline
โหเรา ครับผม
เพื่อให้คุณได้เป็น guideline ว่าเฮ้ย น่าจะใช้ค่าอย่างนี้นะ อย่างน้อยคุณ คุณไม่ได้ใช้ค่า period ที่มโนขึ้นมา
อ่า
หรือไม่ได้ใช้ค่า period ที่
มีหลักมีเกณฑ์ต่างๆเนาะ
ที่ฟังชาวบ้านมา แต่อย่างน้อยคุณได้เครื่องมือตัวนี้แหละ
อืม
ซึ่งเครื่องมือตัวนี้ทีมงาน CF จะมีแจกให้ด้วย
อ่ะใช่ครับ
ผมพัฒนาขึ้นมาแล้วก็นำมาให้ CF แล้วแหละ
ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าเครื่องมือตัวดังกล่าวเนี่ย ถ้าท่านอยากจะได้นะครับ ไม่ต้องเปิดบัญชีกับเรานะแค่เพียงลองมาสมัครในการแข่งเทรดกับเรานี่แหละใน
อืม
CAF Competition ครับ
ได้เครื่องมือนี้เลยเหรอ
ได้เครื่องมือนี้เลยครับ
โอ้ปกติเครื่องมือนี้นี่
โอ้ ต้องบอกว่าเราใจป้ำเหมือนกันครับว่าอยากให้ท่านได้ลองเห็นกันว่า
คือ
ถ้าเกิดในพอร์ตจำลองเนี่ย ถ้าท่านกำไรแล้วท่านก็จะได้เห็นเป็นกอบเป็นกำไง
ถูกต้องคือทดสอบไปเลยหลายหมื่นแท่งเทียน
อืม ใช่
แล้วดูดิค่า setting อะไร
อ่า
บางท่านที่ฟังอยู่
อืม
ที่บ้านตอนนี้ หรือมาฟังย้อนหลังเนี่ย
ครับ
อาจจะเริ่มมีแสงสว่างปลายทางแล้ว
อ่ะฉันเอาฉันมีทางออกแล้วเนี่ย
เฮ้ยว่า setting แบบนี้หน้าเทรดแบบนี้
ครับ
time frame แบบนี้ควรใช้ค่าอะไร คุณได้เครื่องมือตรงนี้ทันทีเลยนะฮะ
ครับ เราก็นิดนึงครับว่าถ้าเกิดว่าจะสมัครนะครับในการแข่งเทรด CAF Competition เนี่ยก็มีลิงก์ด้านล่างในคอมเมนต์ของท่านนะที่ท่านดูอยู่นี่แหละนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันสามารถสมัครได้เลยนะครับผมแล้ว วิธีการจะใช้งานมันมียังไงบ้างครับคุณเอก
โอเค โอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะคะสำหรับในวันนี้นะคะทาง ซี เอฟ ของเรานะคะ ก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ มาให้นักลงทุนทุกท่านได้ร่วมสนุกกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราจัดการแข่งขันเทรดด้วยพอร์ตจำลอง CAF Competition ค่ะ
นอกจากเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งแสน บาท
หนึ่งแสน บาท
หนึ่งแสน บาทแล้วนะคะ และผู้เข้าร่วมแข่งขันนะคะ ก็ยังจะได้รับความรู้
แบบเจาะลึกสามารถนำไปเทรดแบบมืออาชีพได้ด้วยค่ะ
ทั้งยังได้รับเครื่องมือสุด Exclusive เฉพาะผู้เข้าร่วมแข่งขันงานนี้เท่านั้นนะคะ
สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนเลยนะคะ
ท่านใดที่ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ค่ะ อย่าลืมค่ะ มาสมัครกับเรา CAF Competition ครั้งนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันค่ะ